อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มาวันนี้เสียดายมากๆเลยน้องอาอาย
ครับ ครับ
ยังไงคะถึงได้ได้ตัวเขามาเลย
ก็จริงๆแล้วผมเคยร่วมกับน้องมาแล้วนะครับ ในซีรีส์คู่เป็นสีกับเลดี้ปอบนะครับ
ค่ะ
ก็เคยร่วมกัน แล้วเรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันมันจริงๆมันคือมันมันแซ่บแล้วมันร้ายมากนะครับ
อืม
เราเราก็เป็นคนสู้คน เพราะว่าครั้งหนึ่งมันอาจจะเป็นตัวแทนของกลุ่มวัยรุ่น ทั่วๆไปที่ครั้งหนึ่งเคยโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กแล้ววันหนึ่งที่เขารู้สึกว่า
อืม
เอ้ยเราถ้าเราไม่สู้กับชีวิตเราเป็นอย่างนี้แน่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ ก็เลยลองคุยคุยกับทีมงานดูว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถเป็น อาร์ ไอ ได้ไหม เพราะว่า อาร์ ไอ เราเราเห็นแต่ภาพแบ๊วอย่างเดียว คือตอนนั้นยังไม่มีแบบภาพอื่นเลย
ค่ะ
นะครับ แต่ด้วยการเคยร่วมงานมาผมเชื่อว่า ศักยภาพน้องแล้วเราสามารถปรับ character เขาได้ครับ แล้วน้องก็มีความตั้งใจนะครับ แล้ว ตอนที่มาร่วมงานกันรู้สึก เออเฮ้ยดี บวกกับก่อนหน้านั้นมีเรื่องอ่า The Stone ก็เป็นสาวซ่าเหมือนกันบอกเออน้องมาอยู่ดีปีนี้ก็มาแบบนี้สองเรื่องเลย
อ่า
แต่
ค่ะ
เรื่องนี้มันก็จะแฝงความที่ คือตัวละครคนดูต้องเอาใจช่วย เพราะว่าสุดท้ายเหมือนพวกแก๊งเนี้ยเขาจะอยู่เหมือนหอพัก นักเรียนอยู่
อืม ค่ะ
โดยที่ผู้ปกครองก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงได้ คือมันเป็นเหมือน คล้ายๆเหมือนถ้าใครดูเรื่องนี้อาจจะต้องมานึกถึงสถานการณ์จริงว่าถ้าวันหนึ่งเราอยู่ในสถานการณ์แบบพวกเด็กพวกนี้ หรือวันหนึ่งสถานการณ์พวกนี้อยู่กับลูกเราเราควรจะแก้ไขยังไง คือเด็กตัวเนี้ยมันรวมกลุ่มกันเลยครับ ที่ที่จะต่อกรกับคนบูลลี่
อวยไส้แตก Podcast